สวัสดีครับพี่น้องครับ ผู้ใหญ่แปลกพาเลาะครับ เข้าบรรยากาศยามดึกๆ ครับพี่น้อง งาน
สรุปว่า
ฮะ บักหล้าต้องร้องเรียนผู้ใดก่อน เอ้า แบบไหน ผู้ใหญ่ตาเราเป็นแบบไหน น้ำมันบ่ไหลแม่นบ่ เออ เออ เอา ลบออกซื่อๆ มันแบบใดตู้นี่ มันแบบใดแต่เนี่ย โอ้ย ตาย
เขาต้องร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านหรือว่าต้องร้องเรียน
เออ แม่นถือว่าเมาลา ร้องเรียนมันปั๊ม เพราะว่าต้อง แต่ว่ามาแจ้งความผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่ เออ ต้องลงบันทึกแม่นบ่ ลงบ่ กรรมการต้องลงบันทึกบ่ เออ กรรมการไม่ต้องลง ต้องลง
คนแล้วเด้ ที่ว่าเขาว่าหลายคนแล้ว
เออ มันต้องลงบันทึกดิ
มันแบบไหน มัน
มันฟู
ฟู
มีแต่ลม
สร้างว่าแต่อีนี่
หยอด 40 บาท ผมบ่ได้เงินน้ำมันจักเดือน
ห้วย สร้างว่าแต่ว่า
มันนี่ไปเติมใส่เติมขวด
ไปเติมไอ้บ้านพญาตาก
เนี่ย
เอาพญาตาก
ครับ มาโสกันเรื่องน้ำมันพี่น้องเอ้ย เฮานี่โสกันเรื่องน้ำมัน เพราะว่าน้ำมันมันถูก
มีของเงิน
ไม่ใช่ก่อน
มาให้
ขอเงินมาให้ไง
อ๋อ คือเฮ็ดจังซั่น คือขี้ร้ายคักแท้
ขี้ร้ายตัว เขาไปเอาเงินมาเอาพญาตาก เงินผมที่อันนั้นเลย เงินผมเงินดอก
เออ
มาให้ท่าน เอ้า เป็นแบบนี้ก็มีดิท่านเนาะ
คือว่าซั่นเนาะดีนี่
เจ้าสังเกตบ่ได้ คันเจ้าหยอดน้ำมันไอ้ใส่รถ ใส่รถอันเทียบรถระวังให้ดี
ครับ ครับ
เออ มามีออกจักหน่อย
มื้อนั้นน่ะ มื้อแล้วมื้อวานนี่มันออกบ่น้ำมัน
มื้อวานก็เติมออกน้อยนึงอยู่
แสดงว่า
ปิด ปิด
ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งนี่
ผู้ใดล่ะ
แบบใด ผู้ใด
บ่มีผู้ใดผู้หนึ่งนั่นบ่เอาน้ำมันใส่
ใส่หยังเนี่ย เขาก็ใส่น้ำมันตัว ใส่ปั๊ม
มันมีแต่ลมแหม แต่ว่า
โอ้ย บังหลากูคือเป็น
เสียหายเพิ่น
คือเสียตัวเนี้ยนี่แหม
มันเป็นเรื่องจริงวะเนี่ย เรื่องจริงนะ
เออ
เรื่องจริง
น้ำมันหรอ
ตาย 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 น้ำมันบ่ออกบ่นี่แหม
มันออกหยังก่อน มันออกแบบ
ออกลมซื่อ
ออกลม
มันเสียงแบบใด
มันเสียงฟูแล้วมีซีรีส์มาเลย
แล้วเฮาสิ เอา พ้อกันเป็นการเฮาสิตกลงที่แก้ปัญหาแบบใดนี่
เอาแก้ปัญหาอย่างเดียว
ต้องให้พี่ตาต้องเอาน้ำมันนี่ ต้องเอาปั๊มไปแก้ไหม
เออ
แก้ไขไหม
โอ้ แก้ไขด้วยการที่ต้องไปให้กรมตราชั่งพาณิชย์นี่ตรวจเนาะ
ถ้าเฮาเผาถิ่มเลยเป็นไง
ต้องอาจจะต้องให้ตรวจ
ได้บ่
ต้องเพิ่นบ่ได้
บ่ได้
เออ เขาจับ
ผิดกฎหมายอีก
เขาจับอีก
เออ แต่เขาต้องไปกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพลังงานมาตรวจ
ต้องจับหำเปรมหมดแล้ว
หัวหน้าคุ้มเนี่ย
เออ หัวหน้าคุ้มเนาะ
มัน
หยอดกะบ่เข้ามันน้ำมันนี่ 40 บาท มิดซีรี
เอาจัง
บอกกรรมการเพิ่นเนาะ บอกกรรมการ
เอาจังซี่
บอกกรรมการเพิ่น
อ้ายว่านี่ ในฐานะตัวก็อยู่ใกล้ๆ เนาะ
เออ
เออ อ้ายก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ
บักหล่านี่เป็นหัวหน้าคุ้มเด้
เออ
คิดจังไหนนี่ คนคิดจังไหนนี่ มันบ่ออกเลยปั๊มเนี่ย เฮาเฮ็ด เออ
ให้รับผิดชอบไว้หัวหน้าคุ้มไว้
หัวหน้าคุ้มต้องรับผิดชอบเด้
เออ
มาตรฐานอยู่ แต่ว่าหยอด 40 บาทนี่
มันมาตรฐานมันคิดบ่ออก
ลมบอกซื่อๆ เนี่ย
มันเหมือน
มันดังแบบใด ลมบอกอะ
เสียหาย
โอ้โห แล้วมัน
เสียหาย
ดังฟู่อ่ะ ไอ้ไม้เจ้าเขาดังฟู่อ่ะ วางอย่างไหนดี
เคยมาหยอดอยู่
มันดังฟู่วะวันนี้
มันก็ดังอยู่ที่แรกอ่ะ แล้วเขากดผิดจังหวะไม่ดัง ไม่นี่ไปไม่ยิน ไม่ได้เขากด เขา
มันบอกเลย
เขากดอีก กดแล้วเสียงที่เสียงเสีย
มื้อนั้นผมไปหยอด 40 บาทก็ออก
น้ำมันเบิด
มันออกแบบไหน
มันออกหน่อยๆ
แล้วมันแบบ
มันออกหน่อยๆ
แล้วมันเสียงไหน
มันเสียงดังฟู่เลย มีซีรีส์เลยน้ำมันบ่ออก
ไม่ได้บักหล่าที่เติมน้ำมันไปหยัง
ไปเบิ่งไห้
โอ้ ไปเบิ่งไห้
เออ หยอดเอา 40 บาท
เอาจังซี่ เขาต้องขี่แม่นไปเติมภาพบ้องมาได้ติ ปตท. มาได้ติ
ปตท.
ครับ
ไกลเนาะ
มันไกลแล้ว
น้ำมันเฮาก็เบิด
หยอด 40 บาทนี่บ่ได้จักหน่อยเลย
เสียหาย
มันเขาบ่ไปเติมที่ขวด ขวด
ไปเติมที่ขวดนั่นละ มื้อนั้นน่ะ
เออ ไปเติมขวด ขวดก็ 40 บาทด้วยกัน
40 บาท หยอดลูกขวดลงไป เอาคือจากน้ำผม
ปวดหัวเลยครับ
บอก น้ำมันผมบอกเลยเนาะ
ปวดหัวย้อนน้ำมันบ่ออก
ผมปวดหัวนำเลย เอาลูกน้องไว้ มือลม ลมมันเป็นหยังวะติ มันเป็นสาย
เออ สัมผัส
น้ำมัน
เออ สัมปูบ่ตกลง
หัวหน้าคุ้มเพิ่น
หัวหน้าคุ้มเพิ่นมันเว้าเพิ่นมาระบายว่าน้ำมันมันบ่ไหลเนี่ย น้ำมันเนี่ย
เดือดร้อน
มันเดือดร้อนเด้เนี่ย
หยอด 40 บาทก็ไปมิดซีรี
มิดซีรี
เอาแบบไหนอีกเนี่ย
มิดซีรีเลย
ฝากด้วย ฝากเพิ่นด้วย ฝากถึงเจ้าของปั๊มด้วย
ฝาก
เออ ฝากถึงของปั๊มนี่เด้อ
เออ เว้ามาเลย ฝากว่าแบบไหนเจ้าของปั๊ม
พัฒนาแน่
เออ เราพัฒนาแน่
เขามาเช็คเบิ่งน้ำมัน สามมื้อเขามาเช็คทีนึงบ่น้ำมันน่ะ อยู่ในของไอ้คอมพิวเตอร์ของมันที่ว่าตัวหนังสืออะ
ตัวหนังสือมาเช็คทีนึง
น้ำมันน่ะ มันสิเหลืออยู่จากประมาณจากกี่ลิตร
เอา
แต่เขาไปเติมเขาก็ต้องเช็คเด้
เออ เช็คแล้ว
เขาไปเติมเขาต้องเช็คว่า
ประมาณ 10 ลิตรนี่แหละ
อันนี้ว่า 10 ลิตร เขาเติมแล้วมันจะบ่ออก
เอาสิ คือว่ารับผิดชอบนะ
รับผิดชอบ
หัวหน้าคุ้มนะ ดูแลนะ ดูแล ดูแลนะ
ดูแลแล้วหยอดตั้งแต่ท้องดูแลหยอดไป 40 บาทนี่ลมบอก
เพราะว่าถังเขามัน 200 ลิตรมาละ
แล้วเขาสิแก้ปัญหาไหน
เขาต้องเบิ่งว่าปริมาณน้ำมัน
เขาสิแก้ปัญหาไหนบอกไปเลย
แก้ปัญหา คือให้ เดี๋ยวคือให้เพิ่นมาแก้ไขให้ใหม่
เผาถิ่ม
บ่ได้
ดึกบ่ได้ ผิดกฎหมาย
คือว่าเปลี่ยน
ติดคุก
เปลี่ยนหัวจ่ายใหม่
เปลี่ยนหัวจ่ายใหม่
เออ พัฒนาแน่ ปรับปรุงมาเนาะ ปรับปรุง
อันนี้ยังพัฒนา จอดก็บ่ยังมิดตีลีฮอดบ่ออก
มีแต่ลม
มีแต่ลม
ฝากไว้แค่นี้แหละ บอกเพิ่นแน่ ครับ ฝากผู้ใหญ่บ้านไว้นะ
เออ สวัสดีครับ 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 แม่แม่
สวัสดีครับ
ยกมือ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เออ ครับ พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับผม ผู้ใหญ่แป๊กพาเลาะนะครับ กับทีมงานพระเอกช่องผม กุ๊บชิดออกแล้วครับ คอนเทนต์นี่ นี่คือพระเอกช่องผม หำเปรม
ฝากไว้แน่ครับ ฝากแน่ บอกแน่
ฝากไว้ น้ำมันบ่ไหล เออ เอา โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ติดตามผู้ใหญ่แป๊กพาเลาะครับ เออ บรรยากาศมาสัมภาษณ์หัวหน้ากลุ่มครับ เพิ่นมาระบายว่าน้ำมันบ่ไหลครับ ฝากผู้เดือดร้อนนั่นนี่ เออ หยอดไป 40 บาท มีแต่ลมฟูๆ นะครับ
ลมฟูๆ อะ